ช่วงนี้ในเทศกาลตรุษจีนนะฮะผมมีหนังจีนอีกเรื่องหนึ่งมาแนะนำเป็นหนังจีนที่ดีมากเพิ่งเข้า Netflix นะฮะชื่อว่า Better Days นะครับไม่มีวันไม่มีฉันไม่มีเธอ คือแบบสุดยอดจริงนะเหมือนผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบ นะฮะเออเป็นตัวแทนของฮ่องกงเข้าชิงออสการ์ด้วย
你们班谁是陈念啊？
วัยเยาว์คือช่วงเวลาของโอกาสที่พลาดไป
陈念。
อ่าเราไปดูกัน
你看过野生动物的眼睛吗？
เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะที่เป็นนักเรียนนะฮะ
他们被抓、被杀之前，
แล้วต้องเจอกับอะไรหลายอย่างโดนบูลลี่
没有表情，什么都没有，
โดนถูกกระทำมากมายนะครับ
和你们这个年纪的人有点像。
และผู้ชายอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้มีโอกาสเรียนหนังสือนะฮะ
那是因为他心里害怕。
เออแล้วพวกเขาเจอแบบโลกรังแกเขามาเยอะมากเลยนะฮะ
你了解这个世界有多少？
เธอรู้จักโลกดีแค่ไหนเหรอ
人长大了才学会同情，
โลกชีวิตจริงอ่ะ
只是不好的你都忘了。
那么，如果这个世界真的是这样的话，
คือมันมีแต่ความ dark นะฮะอืม
我们这样是错的吗？
陈念，但是这个世界很复杂，你以后就会懂。
โลกมันซับซ้อนนะเออ
高考完，我就认识大人，
โดยที่คนที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยต้องสอบเกาเข่าอ่ะที่คือแบบว่า
但是从来没有一节课讲过
ทั้งโหดกว่าทั้งเครียดกว่าเอนทานเยอะแยะเลยนะฮะเครียดกว่า
如何变成大人。
admission บ้านเราเยอะอ่ะ
不负恩师的厚望。
มีความคาดหวังมากมายของสังคมคาดหวังพวกเขาอะฮะจะต้องได้ความสำเร็จได้เกียรติยศเนาะแต่โลกชีวิตจริงมันไม่ง่ายครับผม
没有人会为另一个人毁掉自己的所有。
โอ้โหบอกเลยว่าการแสดงนี่คือสุดยอดเลยฮะนักแสดงทั้งสองคน
我和你不会，但他们还是少年。别碰陈念。
เป็นเรื่องราวที่เรียกได้ว่าเข้มข้นมากๆครับผมมีหลายซีรีส์ไว้วางใจไม่ได้นะฮะแต่เห็นเครียดๆอย่างนี้นะจริงๆแล้วมีความโรแมนติกด้วยนะเออพระเอกได้พูดประโยคนึงที่ผมชอบมากเลยในเรื่องอ่ะคือเธอปกป้องโลกไปและให้ฉันปกป้องเธอเองโอ้โห
你长大以后还会再见，对不对？
เมื่อเธอโตเป็นผู้ใหญ่อ่ะเราจะยังเจอกันอีกไหมโอ้โหนี่คือหนังเรื่อง Better Days นะครับผมเป็นหนึ่งในหนังที่ดีที่สุดอีกหนึ่งเรื่องในรอบหลายปีนะฮะของจีนฮ่องกงเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่ายอดเยี่ยมจริงนะครับนี่คือภาพยนตร์วัยรุ่นแห่งทศวรรษเลยนะฮะทำรายได้ทะลุหลัก หกพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวนะเออชนะหนังดังอย่าง Terminator ในตอนนั้นแล้วก็ Maleficent ด้วยซ้ำไปนะฮะรวมถึง Joker ด้วยเป็นภาพยนตร์ที่สะท้อนถึงปัญหาของวัยรุ่นและสังคมนะครับเกือบโดนแบนแต่ตอนหลังโชคดีได้เข้าฉายได้นะฮะก็เรียกได้ว่าพูดถึงประเด็นการกลั่นแกล้งในโรงเรียนที่เป็นประเด็นอันตรายนะฮะเออแล้วก็ ได้รับเสียงวิจารณ์ที่ดีมากนะครับ นักวิจารณ์ทั่วโลกได้คือให้คะแนน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเว็บไซต์ rotten tomato dot com นะครับผม ซึ่งเป็นเว็บไซต์วิจารณ์ติดอันดับโลกนะฮะ พระเอกของเรื่องเนี่ย จริงๆ แล้วเขาเป็นบอยแบนด์นะทุกคน แต่เขาสามารถเปลี่ยนลุคจากบอยแบนด์เนี่ย จากวง ที เอฟ Boy เนี่ยนะครับผม จนสามารถได้ชนะรางวัลมากกว่า สิบ สถาบันจากฝีมือการแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ คือเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเข้มข้นมาก ไม่ใช่แค่นั้นนางเอกก็เข้มข้นเช่นกันครับ แสดงได้ดีมากจนเรียกได้ว่านี่คือ masterpiece ของเขาเลยนะฮะ ที่โจตงอยู่นะครับผม เออ เล่นเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็น masterpiece ของชีวิตเขาเลยนะ ก็เขาเล่นเป็นเฉินเหนียนนะครับ แล้วก็เรื่องนี้ก็ยังสร้างจากนวนิยายชื่อดังที่ชื่อว่า In His Youth In Her Beauty นะครับผม ซึ่งก็ได้รับความนิยมมาอย่างสูงนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องนี้มีฉากจูบที่ไม่เหมือนหนังเรื่องไหนเคยทำมาก่อน เออ ต้องไปดูว่าเป็นยังไงนะฮะ และ part ความรักเนี่ยเรียกน้ำตาคนดูได้เยอะมาก จนได้รับเสียงชื่นชมว่านี่คือผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะเวอร์ชันสองพันยี่สิบ เลยทีเดียวนะครับ ใครที่ยังไม่มีโอกาสลองดูหนังเรื่องนี้นะครับ ตอนนี้เข้าใน Netflix แล้วดีมาก เป็นหนังที่สะท้อนปัญหาเรื่องการศึกษา ปัญหาชนชั้น ปัญหาการบูลลี่ในโรงเรียน หรือว่าอะไรต่างๆได้ดีมาก ปัญหาวัยรุ่น ชีวิตวัยรุ่น ที่จะต้องสู้ชีวิตอย่างหนัก แล้วจะชีวิตสู้กลับอย่างเงี้ยนะครับ เขาจะผ่านมันไปได้ยังไง แล้วพวกเขาจะเอาตัวรอดกันไปได้ยังไงในโลกที่โหดร้ายซะเหลือเกินนะครับ ก็ต้องไปดูนะครับผม